อืม ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าสมราคาว่าที่แชมป์และจ่าฝูงเจอผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชนะครับทีมดิ้นรนหนีตกชั้นแล้วผมดูแล้วก็รอดยากด้วยใครดูเมื่อวานนี้ผมพรีวิวเอาไว้ว่าต่อให้อิปสวิชเนี่ยจะมาพร้อมรถบัสจะมาตั้งเกมรับอุดประตูปิดพื้นที่แน่นหนาแต่ยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยอาวุธหนักมากพลังทำลายล้างมันสูงส่งและเกมรับของทีมม้าขาวเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเหนียวแน่นแข็งแกร่งอะไรคือถ้าคิดง่ายๆถ้าเหนียวแน่นแข็งแกร่งมันจะไปอยู่ท้ายตารางมันจะไปอยู่ในโซนตกชั้นพื้นที่สีแดงแบบนั้นเหรอนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจะตายเร็วหรือตายช้าแค่นั้นแหละซึ่งผลปรากฏว่าสิบนาทีเท่านั้นเองโดนก่อนเลยนะเปิดเกมมาแค่สิบนาทีโซโบฮะโดมินิกโซบอสไลก็ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำในมุมมองของผมในความหมายของผมนะฮะเมื่อลิเวอร์พูลขึ้นนำอย่างรวดเร็วแบบนั้นมีแต่เละมากกับเละน้อยไม่มีทางกลับมาไม่มีปาฏิหาริย์นะครับเพราะอะไรลิเวอร์พูลอยู่ดีๆเขาไม่ได้ว่าเล่นๆอยู่แล้วก็จะหลุดฟอร์มนะครับอยู่ดีๆแบบเฮ้ยเล่นๆอยู่แล้วก็จะหลุดฟอร์มดื้อๆในระหว่างเกมเหมือนบางทีมไม่นะครับหลังจากนั้นก็เป็นไปตามที่คาดคือลิเวอร์พูลยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจทำอะไรก็ดีไปหมดกลางเก็บอ่ะกลางเก็บบอลได้นะครับแล้วก็ขาบอลไปขโยกใส่ผู้มาเยือนนะครับแบบไม่มีความปราณีใจร้ายมากพวกพี่ๆนี่นะไม่ไม่สงสารทีมที่เขากำลังดิ้นรนหนีตกชั้นเลยจบครึ่งแรกทิ้งห่างสามประตูต่อศูนย์เมื่อวานเนี่ยผมดูเกมนี้อยู่ที่ ผับแห่งหนึ่งพูดแบบนี้แล้วกันซึ่งในร้านนั้นก็อุดมไปด้วยเด็กหงนะครับก็จะจริงๆก็มีเด็กผีบ้างประปรายแต่เด็กผีจะนั่งกันแบบเงียบๆเอามือกุมดาวเทียมกระปกนิกนะฮะนั่งกันแบบเจียมเจียมนั่งก้มหน้าก้มตาแล้วก็ฟังเสียงพวกพี่ๆเขาเฮกันนะสิบนาทีแรกก็เฮนะต่อมาอีกไม่นานก็เฮ อีกไม่นานก็เฮแล้วก็มีเสียงเอาอีกเอาอีกเอาอีกขณะที่ครึ่งแรกนำอยู่ สามศูนย์ ได้ยินเสียงพวกพี่ๆนะครับคนหนึ่งไม่รู้ว่าตะโกนมาจากไหนนะฮะตะโกนมาเลยนะเสียงดังฟังชัดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ผมคิดในใจเจ็ดศูนย์พ่องแต่ไม่กล้าพูดออกไปกลัวโดนกระทืบไอ้สัตว์ แม่งได้ยินเต็มหูเลยเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์พ่องเหี้ย แม่งได้แต่บ่นได้แต่บ่นนะก็เห็นเขาเริงร่าสนุกสนานโอ้โหเฮฮากันใหญ่นะครับร้องรำทำเพลงโอ้โหแต่ละคนนี่นะก็ต้องยอมนะครับสุดท้ายลิเวอร์พูลชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์โดนบอลหมัดไปห้าดอกอาร์เซนอลนะฮะเจอฤทธิเดชของผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์เฉยๆนะฮะตอนนี้ผมยกให้เป็นผู้ตัดสินยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของเมืองมนุษย์เลยไมเคิลโอลิเวอร์เฉยๆนะครับเห็นจังหวะให้ใบแดงผู้เล่นอาร์เซนอลแล้วก็แบบนะอยู่เมืองไทยนี่มึงเอ้ยนะย้อนกลับไปสักยี่สิบปีนี่มึงได้วิ่งรอบสนามศุภไอ้สัตว์นะครับ <laughs> มันได้วิ่งรอบสนามแล้วก็ต้องวิ่งทะลุออกไปทางอุโมงค์เลยนะออกออกออกนอกสนามไปเลยอะไรแบบนั้นนะอาร์เซนอลก็ทุลักทุเลกว่าจะชนะได้แมนซิตี้นะครับขยี้เชลซี สามหนึ่ง เห็นโรเบิร์ตซานเชสก็ดีใจขึ้นมาหน่อยว่าแมนยูมีโอนาน่าเชลซีก็มีโรเบิร์ตซานเชสนะแต่ว่าแมนซิตี้ต่อให้ชนะก็จริงนะครับห่างลิเวอร์พูลเนี่ยเยอะมากและแถมแข่งมากกว่าเขาอีกหนึ่งนัดเพราะฉะนั้นเด็กหงบางคนบอกเฮ้ยแมนซิตี้กลับมาแล้วไม่ต้องกลัวจะกลัวอะไรบ้าหรือเปล่าน้ำห่างเท่าไหร่สิบสองแต้มอ่ะคือในมือมีในมืออีกหนึ่งนัดถ้าชนะก็เป็นสิบห้าไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องมาวิตกกังวลอะไรแล้วนะครับตอนนี้ก็ทิ้งอาร์เซนอลหกแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดถ้าชนะได้ก็เป็นเก้าถ้าเสมอก็เป็นเจ็ดแล้วผมดูอาร์เซนอลเห็นไหมกว่าจะชนะทุลักทุเลในขณะที่พวกพี่ๆ ชนะแบบต้องใช้คำว่าไม่ระบมหัวแม่ตีนเลยสักนิดเดียวโอ้โหแล้วพอผลการแข่งขันวันเสาร์ออกมาแบบนี้นะครับค่ำคืนนี้นะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกมกราคม เตะตีสองอีกแล้วทีมกรูแมนยูฮะจะบุกไปเยือนกระท่อมน้อยคอยรักหรือเปล่าของฟูแล่มทีมอันดับสิบของตารางนะอันดับสูงกว่าแมนยูแมนยูอยู่อันดับเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วรู้แค่ว่ามันก็วนเวียนอยู่เนี่ยสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับรูเบนอโมริมมาคุมทีมได้ระยะหนึ่งแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมคือสามวันดีสี่วันไข้ถ้าเจอคู่แข่งที่มีชาติตระกูลสูงหน่อยอะอย่างแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเนี่ยก็จะตั้งใจเล่นเป็นพิเศษพอไม่ได้เจอทีมใหญ่ไม่ได้เจอทีมที่มีศักดินาใกล้เคียงกันก็ยอแยะยอแยะนะเล่นแบบเอาบ้างไม่เอาบ้างไม่เข้าใจแม่งเหมือนกันนะขนาดถึงขนาดผู้จัดการทีมต้องพังทีวีพินาศอะนะครับพังทีวีอาละวาดเลยแล้วก็พูดว่าทีมที่ตัวเองคุมเนี่ยเป็นทีมที่ย่ำแย่ผมไม่อยากจะใช้คำว่าห่วยแตกนะเดี๋ยวจะมีเด็กโลกสวยเขารับไม่ได้ก็เอาเป็นว่าผู้จัดการทีมเขาก็เหมือนเหมือนเหมือนประชดประชันนะเป็นทีมที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งจริงมันไม่ใช่หรอกไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ก็แย่จริงอะ แต่มันก็แย่จริงๆนะครับในพรีเมียร์ลีกคุมมาสิบเอ็ดนัดเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะฮะรูเบนอโมริมผ่านไปสิบเอ็ดนัดแม่งแพ้ไปหกนัดตั้งแต่ประกอบอาชีพกุนซือมาเนี่ยอโมริมไม่เคยแพ้ฤดูกาลนะฮะในต่อหนึ่งฤดูกาลเนี่ยไม่แพ้ไม่เคยแพ้เกินหกนัดวันนี้เดี๋ยวมาดูคือวันนี้แมนยูเป็นรองด้วยนะนะสนุนออกมานี่แมนยูเป็นรองฟูแล่มเป็นต่อนะฟูแล่มเป็นต่อทั้งทั้งที่ชื่อชั้นศักดิ์ศรีเนี่ยแตกต่างกันฟูแล่มเล่นในบ้านไม่แพ้ใครมาหกเกมแล้วนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกหกนัดล่าสุดแพ้ไปสี่นะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและไอ้ที่ชนะหนึ่งเดียวเนี่ยชนะทีมบวยนั่นแหละชนะทีมบวยซ้ำตัน พูดไปก็หัวเราะไปไอ้ที่หัวเราะนี่เขาเรียกว่าหัวเราะแบบคืนๆนะครับหัวเราะแบบคืนๆระบบการเล่นเหมือนเดิมฮะหลังสามไม่มีเปลี่ยนแปลงยึดมั่นถือมั่นมากนะครับแต่ นัดที่แล้วมาไตเดอร์ลิกนะครับมีอาการบาดเจ็บออกไปตั้งแต่พักครึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้ลงเล่นนะครับเช่นเดียวกับนุสแซมัสราวีหายไปเลยจากเกมที่แล้วไม่มีชื่อบนมานั่งสำรองนะฮะเกมยูโรปาลีกที่เอาชนะกลาสโกเรนเจอร์ได้แบบเฉียดฉิวหลังสามในค่ำคืนวันนี้แม็กควายน่าจะกลับมาลงเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะฮะทางซ้ายน่าจะเป็นลิซานโดมาติเนสทางขวาก็ถ้าเดอลิกไม่ไหวมัสราวีไม่ไหวอาจจะต้องใช้เลนี่โยโรอีกนัดหนึ่งซึ่งผมมองว่าโยโรก็ยังไม่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้หนักเหนื่อยในทวารเดี๋ยวมาดูครับจะให้อภัยองเดรโอนาน่าหรือเปล่าแต่ผมยืนยันนะว่าถ้าเป็นผมผมเอาปังตอตัดหางแม่งปล่อยวัดเลยนะครับถ้าเป็นผมจะใช้เอาตายบายินดีเหมือนเดิมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันจิตวิทยาของรูเบนอโมริมครับเป็นยังไงอาจจะให้โอกาสโอนาน่ากลับมาเฝ้าเสาอีกก็ได้ซึ่งถ้าให้โอกาสเขากลับมาเฝ้าเสานะฮะถ้าเอาไอ้เจ้ากล้วยเนี่ยกลับมาบอกเลยวันนี้มันอาจจะมหัศจรรย์แต่เดี๋ยวมันก็พลาดเดี๋ยวมันก็หลุดง่ายๆเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะคอยดูว่าใครจะลงเฝ้าเสานะครับวิงแบ็กสองข้างนะทางซ้ายอาจจะใช้มาลาเซียนะฮะอาจจะใช้ไตเรลมาลาเซียนะที่แล้วลงมาเป็นตัวสำรองก็โอเคใช้ได้ทางขวาก็เป็นเดียโก้ดาโลเหมือนเดิมลูกรักนะครับตรงกลางนะที่แล้วถูก drop สองคนเลยเพราะว่าเขาจะเอาลงเกมนี้แหละก็คือมานูเอลอูกาเต้กับคอบบี้เมนูขยับขึ้นไปมิดฟิลด์ตัวรุกบรูโน่แฟร์นันจองแล้วหนึ่งคนอีกหนึ่งคนก็น่าจะเป็นอามัดดิยาโลหน้าเป้าฮอยลุนลงมาเป็นตัวสำรองเกมที่แล้วไม่ได้ทำแมวน้ำอะไรเลยจับบอลยังไม่อยู่เลยนะฮะและอีกคนนึงก็อาจารย์ดูเซิร์กซี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมีก็เหมือนไม่มีอ่ะนะกองหน้าแมนยูนะครับมีเหมือนไม่มีนั่นก็คือเหตุผลที่บอกว่าทำไมเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมันถึงประสิทธิภาพต่ำเหลือเกินคือรูปแบบการเข้าทำก็ไม่มีอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันมีความหลากหลายไม่มีลูกพลิกแพลงนะครับดูแล้วแบบเป็นอาวุธเบาไม่ใช่อาวุธหนักแถมหน้าเป้านะครับหน้าเป้าเนี่ยหน้าที่หลักหน้าที่สำคัญเลยคือถล่มตะข่ายให้มันสิ้นซากปรากฏว่าหน้าเป้าของแมนยูสองตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ดูไม่ว่าจะเป็นไอ้ฮอยลุนเนี่ยนะฮะมันหวังพึ่งอะไรไม่ได้นะมันกระจุ๋มกระจิ๋มมากมันมันยิงประตูกันไม่เป็นครองบอลยังไม่อยู่หาช่องก็ไม่เป็นนะครับแล้วก็สไตล์แตกต่างกันแต่ที่เหมือนกันคือมันทำประตูไม่ได้พอเกมรุกนะครับรูปแบบการเข้าทำมันไม่มีความหลากหลายไม่มีจินตนาการอะไรที่สูงส่งจังหวะจบก็ทื่อเป็นสากกระเบืออีกมันก็ยิ่งส่งเสริมความความความสากกระเบือของเกมรุกแมนยูเนี่ยเข้าไปใหญ่ในขณะที่เกมรับนะครับเหมือนเดิมเสียประตูง่ายเสียประตูเร็วเสียประตูก่อนในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับแปดนัดล่าสุดเสียประตูก่อนเจ็ดนัดคือถูกนำก่อนตลอดเล่นกับใครก็นำโดนเขานำก่อนก็เห็นจะมีนำเนี่ยก็แค่บุกไปนำลิเวอร์พูลอ่ามีบุกไปนำลิเวอร์พูลมีนำเอเวอร์ตันแล้วก็ชนะ สี่ศูนย์ นะครับส่วนใน ไอ้ที่นำอาร์เซนอลเนี่ยมันใน เอฟ เอ คัพนะเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกก็โดนนำก่อนเจอแซมตันก็โดนนำก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูคืนนี้จะโดนนำก่อนอีกหรือเปล่าซึ่งผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะฟูแล่มเนี่ยอย่าลืมนะฮะมาโกซินวาเขาทำบอลทำบอลระบบนะครับเล่นเกมรุกนะเกมรุกเล่นเกมรุกเลยนะครับแล้วก็มันแทบไม่ต่างจากไบรตันไม่ได้ต่างจากบอร์นมัธก็คือพูดง่ายว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันซึ่งแมนยูเจอไบรตันก็ไปกลับนะฮะเย้าเยือนเจอบอร์นมัธก็คาบ้านสามประตูต่อศูนย์นี่ไปเจอฟูแล่มบอลสไตล์เดียวกันนะครับคิดเอาว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่มีแต่นะอันนี้บอกว่าเป็นข้อมูลที่อาจจะทำให้เด็กผีได้ชื่นใจบ้างนะครับก็คือแต่ฟูแล่มแพ้ทางแมนยูเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นในบ้านที่คราเวนคอตเทจของตัวเองเนี่ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะแมนยูบุกไปชนะฟูแล่มเจ็ดฤดูกาลติดต่อกันไอ้สัตว์ไม่แพ้มาแปดนัดนะครับแปดเกมล่าสุดที่คราเวนคอตเทจชนะเจ็ดเสมอหนึ่งและอย่างที่ผมบอกนะครับเจ็ดฤดูกาลล่าสุดแมนยูบุกไปแล้วควักชัยชนะกลับออกมาได้ทั้งเจ็ดครั้งถ้าค่ำคืนวันนี้ทำได้อีกก็จะเป็นครั้งที่แปดติดต่อกันซึ่งผมมองว่า <laughs> สถิติดีกว่าก็จริงแต่มันเป็นเรื่องยากวันนี้พอพูดไปไอ้บูออกตัวอีกแล้วอ่ะเขากูออกตัวมีปัญหาอะไรไหมไอ้สัตว์นะครับก็เอาตรงๆเสมอได้ถือว่าน่าพอใจถ้ามีคนยื่นข้อเสนอมาเฮ้ยบูเอาไหมให้แมนยูบุกไปเสมอกับฟูแล่มได้แต้มเดียวเอาไหมก็ตอบตรงๆว่าเอานะนะครับเอานะแต่ถ้าไม่มีใครยื่นข้อเสนอมาถ้าสู้กันโอเคแม้ว่าฟูแล่มจะแพ้ทางนะครับแม้ว่าสถิติของปีศาจแดงจะดีกว่าแต่ขอบอกว่าสถิติมีไว้ทำลายและเผลอๆไม่ต้องเผลอก็ได้และมีความเป็นไปได้สูงที่ค่ำคืนวันนี้เราตื่นมาดูกันเด็กผีตอนตีสองและพอตอนตีสี่เราก็อาจจะสบถคำหยาบคายนะฮะอาจจะพูดถึงชื่อของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่ชอบกินซากซากสัตว์ชอบขโมยไก่ไปแดกแล้วก็ลงไปแดกในน้ำอะไรแบบนั้นก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันสวัสดีวันจันทร์อาจจะเป็นรูปอดามาตราโอเล่ก็เป็นได้ <laughs>